เป็นไงอาเกตไหนเล่าสิว่าไปประกวดสนุกไหม
สนุกพี่เขาดูแลดีมาก
แล้วแบบว่าหนูก็คุยกับเพื่อนรู้เรื่องเลยใช่ปะ
รู้เรื่องรู้ตัวอีกทีคือไม่ต้องใช้ล่าม
แล้วได้ใช้แบบ translate ไหมไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้เลย รู้ตัวอีกทีคือคือเหมือนถ้าเราไม่เข้าใจแบบ sorry I don't understand เขาก็จะพยายามแบบ explain ให้
อ่าเหรอ
อ๋อ
เราฟัง ใช่ เขาจะอธิบายเขาไม่มานั่งใจ
เป็นการไปใช้ชีวิตแบบ เด็กคนเดียวแบบ
ไม่ง่ายเลยสนามบินอิสตันบูลใหญ่มากว่าหนูแบบจะร้องไห้หลงกลัวไม่กลัวตกเครื่องไม่ใช่อะไรเรา
เก่งมากผจญโลก
จริงเหรอ
ก็รีบถามเขาไปทั่วไปไปทั่วไปหมด วันนั้นก็
<laughs>
ชี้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 ตลอดทาง
เออนี่เห็นไหมน้องเกดได้ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วเดี๋ยวหนูจะไปใช้ชีวิตในเวียดนาม
ไม่ง่าย
เวียดนามก็ต่างประเทศถูกต้องเดี๋ยวเราจะไปใช้ชีวิตในต่างประเทศสักประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งรอดูว่าหนูจะอยู่ได้ไหมกับการที่ไม่มีส้มตำกิน
หนูหนูได้ไปด้วยนะพี่แน็กรู้ยังใช่
จริงเหรอไปด้วยเหรอ โอ้ยน้องเกดก็ไปเวียดนามทุกคน
ใช่ไปด้วยไปพร้อม ไฟพี่เลย
ยี่สิบสี่เหรอ
เออ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า
อ้าวเหรอเนาะ
ทำไมถึงได้ไปอ่ะบอกสิเพราะ
เพราะ
ทำไม
ว่าป๊า
ว่า
ถึงได้ไป
ป๊าพูดว่า
คุยกับพี่ณวัฒน์ไว้
ว่าถ้าได้มงเหรอ
ว่า ใช่พี่ณวัฒน์ว่าถ้าเกิดได้มงเดี๋ยวพาไปเลย
เย้
บอกแล้วว่าควีนเกตทำได้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเอามงมาอวดดีกว่า
เออ
ว้า
เออมาดิ
ว
เฮ้ยดีใจกับน้องด้วยนะได้ไปเที่ยวเวียดนามก็ไปไฟเดียวกันเลยใช่ป่ะเกต
อุ้ยอันนี้กล่องมงเหรอ
เฮ้ยกล่องมงสวยนะ
ใช่ เป็นเป็นเป็นแบรนด์
เฮ้ย
แต่ว่าไม่ให้พี่ถือ
เครื่องเพชรมันเป็นแบรนด์เครื่องเพชร
อุ้ยกล่องคือ อุ้ยทุกคน
หรูหราหมาเห่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
ทั้งแพ็ค
มาก
ให้ดูไม่ให้ดูต้องต้อง F กันก่อนนะ
อ่ะสี่เก้าเก้ามาสิบคนก่อน
อันนี้เป็นแบรนด์เครื่องเพชรที่ตุรกีค่ะ
จริงเหรอน้องเกดสี่เก้าเก้าสิบคนเดี๋ยว
อ่ะทุกคนสี่เก้าเก้าหน่อยนะคะ
สี่เก้าเก้าเร็ว
เดี๋ยวจะให้พี่ธนกวดมงให้ดู
แต่มงสวยมากเลยนะ
ใหญ่
ไม่ของจริงคือสวยมาก
ไม่มันแบบพอมันเกตแบบแบบมันอยู่แบบ
มันสวย
บนหัวน้องอะเนาะเออบังเราหมดแล้วเนี่ย
เกตใส่แล้วมันใช่มัน <laughs> ลืมลืมลืม
ใหญ่ใหญ่เก็บแล้วโอน
ใช่น้องเกดเก่งมากนะทุกคนเอาจริงๆหนูยังคิดสภาพตัวเองนะคิดสภาพตัวเองทุกอย่างเข้าใจปิวปะคือหนูแบบว่าเห็นน้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วน้องอายุแค่สิบแปดอะแต่น้องแบบเอาตัวรอด
นะมีคน F มาแล
ในต่าง้แดนอะโอ้ยพี่บูมขอบคุณครับ
ว
เอาตัวรอดในต่างแดนแล้วแบบไม่มีใครไปด้วยเลยนะทุกคนน้องเกดคือไปคนเดียวนะ
ครั้งแรกปะที่บินต่างประเทศ
ครั้งแรกในชีวิตที่บินต่างประเทศเลย
แล้วก็ครั้งที่สองที่ได้ขึ้นเครื่องหรือเปล่า
ใช่ ครั้งที่สาม เพราะว่าขึ้นเครื่องกับแกนไทยก็คือไปเชียงใหม่กับไปภูเก็ต
อ
อ๋อสองแล้วก็อุดร
ื ม
อ่าใช่ไปแฟนมีต
สามครั้งสี่ครั้งเวียดนามก็แค่ปากซอยบอกแล้วนะคะเวียดนามก็แค่ปากซอยแสดงว่าไปใช่ไหม
ก็จะเป็นนี่นะปรากฏการณ์ครั้งแรกที่มงใหญ่มิสออร่าไปชมมิสแกรนด์อินเตอ
ปรากฏตัวที่นู่น
โอ้
ร์
ปรากฏการณ์แบบ จริงมิสออร่าไทย
นำมงใหญ่ไปออกงาน
เอาตรงหนูไปก็เป็นตำนานเหมือนกันนะ เป็นคนไทยคนแรกแล้วก็ได้มงแรกมาด้วย
เออ
ว้าว เอาเขาเรียกอะไรมันคือกฎแรงดึงดูด
แล้วก่อนหน้านี้ประเทศอะไรมง
อินโดค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
กฎของแรงดึงดูดพอเกตใช่ไหมใส่มงแรกไปก็จะดูดมง
ให้พี่
ให้พี่อุ้ม
ให้พี่อุ้ม
อืม
ดูดมงให้พี่ฟ้าเลยพี่ฟ้าประกวดมาแล้ว
พี่พาพี่พาเพิ่งออกมาแล้ว
เกตสวยใช
ขอบ่คุณนะคะ
เลยแล้วเลย
ครบแล้วมั้ง
อ่ะ
แล้ว
เอามาโชว์ลงมุงก่อน
ไหนดูสิ
เอ้ยแต่ว่าพี่ตุ๊ได้แล้วใช่ไหมคะกาแฟ
ได้อะค่ะ
นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นกล่อง
เออตรงหน้ากล่องคือสวยมากแล้วกล่องก็คือสวย
โอ้ยกล่องก็คือหรูหราหมาเห่า
เป็น เขาเป็นแบรนด์เครื่องเพชรนะคะใช่
จริงเหรอ แล้วอันนี้คือเพชรแท้หรือ
ไม่รู้ว่าเพชรแท้หรือเปล่า ถ้าเพชรแท้หนูกรี๊ดแล้วนะหนูไม่รู้
อืม
พี่จับได้ไหมว่าหนักเอา
เอาเลยค่ะพี่ ไม่หนัก
อุ๊ยของจริงสวยมากอ่ะเห็นด้วยตาเนื้อแล้วมันแบบ
แบบหนักอยู่นะ
น่า
นะ
น่า
นี่อันนี้ก็
อ๋อแต่เขาเป็นมุมแบบไอ้นี้ไงพี่นุชาเป็น
ของรางวัล
อืม
แบบ
มันหองงอได้
เออมันมันปรับเข้า
อ๋อ
มาปรับให้เข้ากับหัว
กับหัวได้
คอนเสิร์ตวันไหนอย่าลืมกลุ่มปิดด้วยนะใครที่ดูก็อย่าลืม
ได้
F กลุ่มปิดมาด้วยสี่เก้าเก้าคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ลงมงแล้วต้องหมุนให้ติ่งมันลงตรง
ตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงกลาง
ตรงปะอันเนี้ยตรงไหม
ตรงค่ะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้อง
ชอบตรงที่แบบเขามีตรงเนี้ยมันทำให้ดูแบบ
ใครที่ดูแล้วอย่าลืม F กลุ่มปิดมาด้วยนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หน้าหวานฉ่ำอะ ดูเป็นสาวอินเดีย
เออแต่มันทำให้น้องดูแบบเป็นสาวลาตินอ่ะ
ทำไมมันเข้ากับน้องจังเลยอ่ะ
เออ
น้องดูเป็นสาวลาตินอ่ะ เออ
เออ
มงใหญ่แต่กลัวมงพี่มาสูงของหนูมงใหญ่
อ๋อของพี่มาสูงใช่ไหม
ใช่ของหนูใหญ่
อ่ะสี่เก้าเก้า F เข้ามานะคะกลุ่มปีเออ
เอา
อืมแล้วนี่คืออะไรอ่ะมันห้อยตรงเนี้ย
เป็นแบบ feel แบบ
คล้ายๆสาวพาราตาอย่างงี้ปะ
ใช่คือนั้น
เออเออหนูกำลังเหมือนสาวอินเดียเลยนะ
อืม
สวยไหมคะ
เออถ้าสวย
มัน
เออ
สี่เก้าเก้า
ให้ความแบบควีนอ่ะมันควีนมาก
เขาบอกว่ามันมันคือแร่ที่สามารถแลกเปลี่ยนได้แต่หนูไม่รู้ว่ามันคือแร่อะไรส่วนใหญ่มันจะเป็นแร่ที่เป็นแร่จริงหมดเลยแล้วก็หนูไม่รู้ว่ามีเม็ดไหนเป็นเพชรจริงไหมถ้าถ้าหนูรู้หนูอาจจะแงะแล้วก็
อืม อ๋อแล้วก็เปลี่ยน
เดี๋ยวนะกิน อืม
อืม
แต่สวยมากนะมันวิบวับมาก
อืม